สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Victory Bike นะฮะ วันนี้เรากลับมาแล้วสำหรับ MT09 น้องบูลูกรักของผมนะฮะ ที่จริงผมขายไปแล้วแหละ แต่ว่าเจ้าของเขาซื้อไปแล้วบอกว่าไม่ใช่แนวนะฮะ ขอมาขายคืนครับ เรารับคืนอยู่แล้วนะฮะ ลูกรักเรา เราก็ขาย แซด เอ็กซ์ หก ไปแล้วนะครับ โอเค แล้วก็กลับมาซื้อคืนแล้วกันนะฮะ ไหนเดี๋ยวเราจะลองบิดซะหน่อยดิ ไม่ได้ขี่มาเป็นเดือนแล้ว ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ เอ้าลูกลุย ยังแรงเหมือนเดิมนะฮะ ก็เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะคิดถึง MT09 คันนี้เหมือนกันนะครับ ก็หลังจากนี้น่าจะเก็บไว้ขี่ก่อนสักพักนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้ยน้ำน้ำน้ำ ก็ตอนขายก็ไม่ไม่ค่อยอยากขายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราด้วยจิตวิญญาณของการเป็นพ่อค้านะฮะ พอเห็นกำไรนิดนึงก็อดไม่ได้ไง แต่ครั้งนี้น่าจะเก็บไว้ขี่ก่อนนะครับ ดูดิ โอ้โห โค้งอย่างดี เจ้าของใหม่ซื้อไปขับได้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย โลเองครับ เขาบอกว่ามันไม่ใช่แนวเขาฮะ เขาขี่รถสปอร์ตมาก่อนไง แล้วก็มาขับ เอ็ม ที ปุ๊บ เอ็ม ที มันใช้ความเร็วสูงแล้วมันปะทะลมเยอะนะครับ ขับไม่ไหวนะ สุดท้ายขาย ก็กลับมาอยู่กับเราครับ เราก็รับซื้อคืนครับ ไม่มีปัญหา มา เดี๋ยวเรามาเล่นโค้งกันยาวๆสักนิดหนึ่งนะครับ โอ้โห กดลงไป กดลงไป อื้อหือ คือมันเป็นรถที่เข้ามือเรามากนะ เราขี่มันจนเรารู้จักมันแล้วอะสรุปแล้วฮะ รถที่ชอบก็คือรถที่ใช่นะครับ ก็พอมาจับ เอ็ม ที แล้วก็นึกถึง feel ของ อ่า แซด เอ็กซ์ หก นะฮะ เดี๋ยวเราขี่ช้าๆรอเพื่อนด้านหลังด้วยดีกว่านะ ก็คือ feel มันคนละ feel เลยนะครับ เอ็ม ที เนี่ยก็คือมันแรงกระชากมากนะครับ แต่ว่า แซด เอ็กซ์ หก เป็นรถที่ต้องใช้รอบนะฮะ แต่ถ้ารอบเราใช้ไม่ถึงมันก็เหมือนว่าท่อมันจะดังมากนะครับ แต่ความเร็วมันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าเราลากรอบก็ประมาณ หนึ่งหมื่น ขึ้นไปนะครับ จนถึง หมื่นหกพัน ก็คือแบบมันแรงมากนะครับ แต่ปัญหาของผมก็คือมันหมอบนะ มันก้มเนาะ เราขี่รถ naked มานานแล้วอะพอเราไปเจอรถทรงก้มๆมันเหนื่อยนะฮะ แต่ว่าก็ได้จังหวะขายด้วยแหละ ก็เลยขายนะครับ แซด เอ็กซ์ หก ถ้านั่งมันอะไรก็นั่งลำบากแต่ว่ามันหล่อนะครับ เป็นรถที่ขี่ดีครับ ขี่ดีมาก Quick Shifter เนี่ยดีกว่า เอ็ม ที เยอะมากนะ นิ่มมาก เอ็ม ที นี่ Quick Shifter ค่อนข้างแข็งนะครับ มันจะแข็งๆหน่อย แต่ว่าของ แซด เอ็กซ์ หก นี่สะกิดนิดเดียวก็ติดเลยนะ ข้างหน้านี่ก็ อาร์ วัน จากช่อง Let It Slide นะครับ feeling น้ำหนักก็ ถือว่าพอๆกันครับกับ แซด เอ็กซ์ หก นะ น้ำหนักไม่เกิน สองร้อย ทั้งคู่นะ แต่ว่าการควบคุม ในการขับขี่ เอ็ม ที น่าจะง่ายกว่านะ เพราะว่า มันเป็นรถนั่งตรงๆไง แต่ว่าท่านั่งอาจจะไม่เท่นะครับ เทโค้งอาจจะไม่สุดเท่า แซด เอ็กซ์ หก แน่นอนนะครับ วิ่งถนนแบบเนี้ย High Speed แบบนี้นี่ สู้ แซด เอ็กซ์ หก ไม่น่าได้นะครับ เหนื่อยนะ ถ้าเกิดจะไปตามจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดบนดอยนะ บนดอยแคบๆ ถนนดอยๆแบบเยอะๆ ก็ตาม เอ็ม ที เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ รถที่ชอบคือรถที่ใช่เนาะ เลือกรถที่เรา happy นะครับ เลือกรถที่เราชอบดีกว่าเนาะ ผมก็ได้ตัดสินใจแล้วว่า เราน่าจะมาทางนี้แหละ Master of Torque นี่แหละ พอได้กลับมาขี่แล้วก็รู้สึกดีครับ รู้สึกมีความสุขเฉยเลย โอ้ย ข้างหน้าเขาเบรกนะ เวลาเลือกรถใช้ให้เลือกรถตามใจเรานะครับ อย่าไปเลือกตามคนอื่นเด้อ หลายๆคนถามคนน้นถามคนนี้ ผมแนะนำครับถามตัวเองอยากขี่อะไรอยากขี่แบบไหน ใจเราอยู่ตรงไหนก็ซื้ออันนั้นนะครับ อย่าไปให้คนนั้นบอกว่าอันนี้ดีกว่าอันนั้นดีกว่า เอาที่ตัวเราดีครับ รถที่แรงอาจจะไม่ตอบโจทย์นะ ผมบอกให้ ต่อให้ซื้อตัวพันมานะ บางคนก็ถามผมไม่อัพตัวพันเหรอพี่ไม่อะไรอย่างเงี้ย ผมซื้อตัวพันมาผมก็ไม่ได้ขี่นะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้มันขนาดนั้นอยู่แล้วนะ สรุปแล้วผมก็ขี่เท่าเดิมนะครับ ผมก็เลย กลับมาขี่มันดีกว่านะ ที่จริงผมจะไม่ซื้อก็ได้ หรือผมจะซื้อเพิ่ม ผมก็ซื้อได้ครับ แต่ว่า เราเลือกแล้ว ว่ารถที่ชอบคือรถที่ใช่เนาะ ตัวพันอาจจะเป็นรถที่ดีครับ เป็นรถที่ดีมาก เป็นรถที่ อ่า แรง แล้วก็อุปกรณ์ safety อ่า การขับขี่อะไรดีหมดนะครับ แต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์กับการใช้งานเนาะ อย่างเช่นถ้ามีคนซ้อนนี่ครับ MT ศูนย์ เก้า ยังไงก็ตอบโจทย์กว่าอยู่แล้ว เอาไว้ขี่เที่ยวแบบชิลๆ ไม่รีบไม่ร้อนอะไร ขับในเมืองอะไรเงี้ย MT ศูนย์ เก้า ตอบโจทย์กว่าแน่นอนนะ แล้วผม ใช้ใช้ในโจทย์แบบนั้นนะ ผมไม่ได้ใช้แบบโจทย์ในใช้ความเร็วสูงบิด เออ ทาง ทางตรง สองร้อย บวกๆ ยังไงเงี้ย ผมก็ไม่ขี่นะ เพราะว่ามันอันตรายนะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ แต่ตอนนี้ฝนตกนะครับ ถนนเปียกหมดเลย อันตรายนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ายาง อาร์ สิบเอ็ด ของ Bridgestone เนี่ย ขนาดฝนตกขนาดนี้ไม่รู้สึกลื่นเลยนะครับ ดีโคตรๆ ผมบอกให้ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ อันนี้พูดจากใจเลย ก็ ขอโทษพี่ๆน้องๆที่ทำให้ผิดหวังหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าผมต้องอัพไปตัวพันอะไรเงี้ย แต่พอดีว่า MT ศูนย์เก้า เขามาถามขายคืนด้วยนะก็เลยซื้อ แต่ว่าถ้าไม่มีศูนย์เก้าคันนี้ก็ก็คงไม่ซื้อตัวพันอยู่ดีนะ เพราะว่าผมเคยลองขี่แล้วผมเคยมี แซด เอ็กซ์ สิบ ผมเคยมี ซี บี อาร์ พันแล้วครับ สรุปแล้วมันก็ไม่ตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับแต่ว่ามันดีมากมันเท่มันหล่อระเบิด แรงนะระบบการขับขี่มันโคตรดีเลยนะแต่มันไม่ตอบโจทย์นะ อันนี้ก็คือคำตอบนะครับ แต่มันดีหมดแหละ แต่ถ้าใครมีงบถึงนะครับก็แนะนำซื้อเลยนะครับ ซื้อมันไปเถอะยังไงมันก็ดีนะครับ ถ้าถ้าแบบผมมีงบเยอะๆนะวันข้างหน้านะผมอาจจะซื้อแบบ ตัวพันนะฮะแล้วก็รถสกูตเตอร์ครับพวก สามร้อยซีซี พวก Forza พวก X-Max อะไรมาใช้คู่กันเอออันนี้ผมว่าน่าจะดีมากนะ แต่ว่า MT ศูนย์เก้า มันก็อยู่ครึ่งๆกลางๆเนาะทั้งรถเป็นรถสบายแล้วก็เป็นรถแรงด้วยนะครับ ข้างหน้านี่เป็น Versys สายซิ่งนะครับ ลองดูครับทุกคน เหมือนที่ผมบอกฮะเลือกรถที่เราชอบ ไม่จำเป็นต้องเลือกรถที่แรงเสมอไปนะเอารถอะไรก็ได้ที่เราขี่แล้วเรามีความสุขนะ ขี่แล้วเราสบายใจ อันนั้นคือรถที่ดีที่สุดนะครับ ไม่จำเป็นต้องแพงนะ แต่เป็นรถที่เราขี่แล้วสนุกกับมัน ไปดูดิดู เอ็ม ที ผมนี่ก่อน วันนี้ถนนก็เปียกเป็นจุดๆไปนะฮะวันนี้พูดไปซะเยอะเลย ไม่ค่อยได้ตั้งใจขี่เลยนะเพื่อนๆข้างหน้าทิ้งเลยครับ ผมจะเป็นคนขี่เร็วเป็นบางจุดนะครับถ้าจุดไหนไม่มั่นใจผมก็จะผ่อนนะครับแล้วก็ชอบรอเพื่อนนะครับขี่เร็วแป๊บหนึ่งแล้วก็ขี่รอแหละไม่อยากทิ้งใครไว้นานนะครับ ก็กลัวเขาเหงานะ ไปถึงก่อนก็ ไม่ได้อะไรเนาะไปถึงก่อนก็ไปนั่งเหงาก่อนนะฮะ สุดท้ายก็ต้องรอเพื่อนอยู่ดีนะครับก็เลยขี่รอๆกันไปด้วยนะ เร็วเป็นบางจุดที่เรามั่นใจว่าถนนมันโอเคนะครับที่เราสามารถเล่นได้ จุดไหนที่เราไม่โอเคเราก็ไม่เล่นดีกว่านะครับ ปลอดภัยครับ ก็ขับ แซด เอ็กซ์ หก มาแล้วก็กลับมาขับนี่ปุ๊บ รู้สึกว่า เอ็ม ที แม่งโคตรแรงเลยนะมันตึงมาก เดี๋ยวเราค่อยแต่งมันนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่กันสะบัดนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะหาพวกท่อฟูอะไรมาใส่แล้ว แล้วก็จะมีท่อเดิมไว้ เอาไว้ลงสนามครับ เชียงใหม่เขามีสนามเปิดใหม่นะครับ ก็แต่เขาไม่ให้ใส่ท่อแต่งเนาะ เราจะเก็บไว้ด้วย เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวเราจะไปขี่สนามกันนะครับ โอ้ ไบเกอร์ครับ โย่ น้องแบงค์ไปขับกับเขาเฉย เอ้ย สวัสดีนะครับ กลุ่มไหนไม่รู้นะฮะ แต่ทักทายเขาไว้ก่อน เพื่อนๆเราอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นทริปที่แบบขับชิวๆนะ ก็เป็นทริปเปิดตัว MT09 นะ กลับสู่ในอ้อมอกอ้อมใจ รถเราไม่มีกันสะบัดนะครับ จุดไหนที่เราผ่อนได้เราก็ต้องผ่อนนะเมื่อกี้ออกมาก็มืดฝนกันแบบมืดมากนะฮะ แต่ตอนนี้เริ่มสว่างแล้ว ข้างหน้าก็มี จี เอส หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ของ บี เอ็ม Touring เนี่ยเขาก็ขี่มาด้วยกับเรา แต่ว่าเราไม่รู้จักเขานะครับ แต่ว่าขี่ไปพร้อมๆกันเนาะ พี่เขาก็ซิ่งดีเหมือนกันนะ ตรงนี้เราแบบขับชิวๆดีกว่า เส้นนี้ก็เป็นเส้นเชียงใหม่เชียงรายนะครับ ดอยสะเก็ดจนถึง อ่า เชียงรายเลยนะครับ ไปถึงดอยสะเก็ดแม่ขจานนะครับ แล้วก็ไปถึงนู่นเลยนะครับ เวียงป่าเป้านู่น แล้วก็ไปออกแม่ลาวนะครับ ผมก็จำพื้นที่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่ว่าเส้นนี้ขับสนุกครับ เป็นถนนไฮสปีดนะ แต่ก็ต้องระวังหมาแมวด้วยนะครับ บางทีมันโผล่ออกมาก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขกับการขี่รถนะ กลับมาขี่ MT ศูนย์เก้า แล้ว แล้วกะว่าจะขี่อีกยาวๆเลย ทุกคนน่าจะภาพจำกับช่องของผมแล้วก็คือ MT ศูนย์เก้า ไม่กล้าขายแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยหารถคนอื่นมาขายเนาะ ผมก็เป็นพ่อค้ารถนะ ฝากติดตาม Facebook ผมด้วยนะครับ ตาตั้ม ก็มีรถแบบ เอ่อ รถอะไรมาขายก็เดี๋ยวเข้าไปดูได้นะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยได้ขายในช่อง YouTube เท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยได้มาประกาศบอกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเข้าไปติดตามในเฟซได้นะ แต่เดี๋ยวรอวันข้างหน้ารถผมมีเยอะขึ้นกว่านี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยทำแบบจริงจังเนาะ อาจจะรีวิวรถด้วยนะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้รถอะไรแบบไหนก็ทักมาคุยได้นะครับ มีหลายๆคนมาถามพี่ขาย MT ศูนย์ เก้า ไปแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะผมก็แบบ เซ็งเป็ดเลยนะฮะไม่อยากขายมันเลย ทุกคนจำเราแบบในภาพของ เอ็ม ที ไปแล้ว ผมขี่ MT ศูนย์ เก้า มาสี่คันแล้วครับตอนนี้ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป MT ศูนย์ เก้า สี่คันแล้วทุกคน จนแบบเขาเรียกว่ารู้จักรถมันค่อนข้างดีมากไปก่อนนะครับพี่ ตอนนี้เราถึงร้านกาแฟแล้วนะครับผม กาแฟบนดอยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ดูมาจนจบคลิปนี้คลิปนี้พูดไปเยอะเลยเหมือนบ่นนะ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันทริปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราว่างๆเดี๋ยวเราจะมาหารีวิวรถเพื่อนๆดีกว่า เออโอเคหาหาที่จอดก่อน โอเควันนี้ลาไปก่อนนะขอบคุณนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายยูฮู